พบกับดิฉันอีแรงคอคำในทรงผมที่ไม่ธรรมดาค่ะ น้องเปียกพร้อมนอนค่ะ น้องเปียก น้องเปียกพร้อมนอนกับพี่น้อง
ที่แรกก็มาเป็นเฮ้ยสิทำท่าแบบ
เอา
ใส่ถอดเสื้ออันสิละสวมมูนะ
เอาอยู่ใต้ตรงนั้นบ่
บัดนี้บ่พอฮอดสามทุ่มจะไหนว่าก็เย็นเขา
ไอายต่อยอดไปกับสิ
โอ้เนาะ
สาธุสาธุเฮา
ประเทศเนี่ยคน
สาธุให้ผู้ขาครับพี่ฮอนดี
รวยๆครับรวยๆ
รวยๆครับรวยๆ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเอาท้ายท้ายคลิปติดแล้วนี่
ถ่ายคลิปตัวพี่
โอ้ยคนเห็นอายแล้วเนาะ
เอาถ่ายคลิปเขาก็เห็นตัว
เอาพี่น้องนี่ครับ ผมมาบอกเขาครับ
ครับ
อย่าลืมผมลงคลิปไปแล้วผมเข้าไปเบิ่งนะครับพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องแอบไปเบิ่งให้เล่าค่ะ
ตรงฮอตดีลำเพื่อน Official ครับ
บ่มีหยังดอกค่ะคลิปเราน่ะ
เนื้อหาสาระล้วนๆเลยครับ ผม
สาระ
บ่มีดอกสาระนั่น
บ่มี
มีแต่เนื้อหาครับ เนื้อหากับบ่มีครับสาระกับบ่มีครับ
มีหยังตกลง มีแต่คลิป
บ่มีหยังครับ
มีแต่คลิปครับ
ครับตัวคนเข้าไปเบิ่งเป็นมือมือวันๆสิครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ่าย
โอ้ยสวัสดีจังไดเดี๋ยวนี้
ป๊าดอ้ายจะแต่งหน้าจั่งใดจะบ่หวานเท่าพี่ฝ้ายดอกจะ
นิลุบลลำเพิ่น Official
โอ้ยจังหนาจังไดว่ามันนั่นคนเป็นเบาหวาน
เบิ่ง
อ้าวชมพูพิงค์
อุ้ยจังไหนจังบ่หยือวะ
มันจะว่าได้ได้ยังไงอ้าวสับเบิดขึ้นออกฉากเบิดขึ้นออกเวลาเดี๋ยว
เนี่ย
ไอ้กระ
มาเหยือ
ไอ้กระซับคือกันตัวไอ้หยือตั้งแต่ร่องพื้นพุ่นไหม
อ๋อจะมันเก่า
ลองพื้นแม็กอย่างดีเด้เบิ่ง
หยือตั้งแต่เริ่มต้นพุ่นไหมโอ้ยกระทายไก่โพดหยุดโฆษณา
บ่ก็บ่เห็นหลายแล้วล่ะเห็นแต่ห้อยตีนสร้าง
ลาไอ้ายสิอั่นพอดีละ
แม่นหยัง
บอกข่าวพี่น้องเฮา
เออ บอกเขาเลย
เว้ากันน่ะ
อย่าลืมเด้อครับ พี่น้องครับ อ่า ไปเบิ่งคลิปฮอดดีทวีศักดิ์ครับ
โอ้
บอกข่าวไหม
โอ้ย
ถ่ายน้ำแน่
มาแล้ว
มาแล้วนะ
ผู้ใดก็บ่หวานเย้ยเย้ยแพ้เด้
เป็นหยัง
แพ้พี่ฝ้าย
ทำไมอ่ะ
บ่กล้าบ่ภาษาหยังนางเอก
เลาบ่
บอต้องยอมเราอยู่แล้ว
คือ
มันสิมาสู่ไฟนี่รูบนยัง
เลามาทีหลังหมู่เลาแต่งหน้าแล้วก่อนหมู่ตลอดตลอด
เอาเขาเปอยู่แล้ว
อุ้ยทำไมกล้องพี่ไฟน่ากลัวจังมันชัดเกินหนูไม่กล้าเข้าอย่ามาถ่ายหนูเด้อ
ใช้โหมดภาพยนตร์ไง
ลบออกแล้วนี่ลบออกแล้วนี่บางหันนี่ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
มึงมึงมันชัดอีหลี
พี่น้อง
ลบออกเลยอันสิมาชัด
ผู้ใดกล้องชัดหมู่บ่เล่นนำเด้ออย่ามาใกล้
การทำลายมุกเป็นในตัว
ใส่โหมดภาพยนตร์
นั่น เลาเริ่มแล้ว
มันหนาชัดหลังเบอร์มัน
เลาเริ่ม
สวัสดีครับ
ก็เลย
แล้วเย้
พี่น้องครับ
ชัด
พอกัน
เขา
พี่น้อง
อีกแล้วครับ
ก็เลยเห็น
เบิ่ง
ทางช่องฮอดดีลำเพื่อน Official ครับ
อยู่เลยเนี่ยพอใหญ่หนางานเลย
เบิ่งนางเอกหนูพี่น้องคะ
เฮ้ยซื้อมาไก่ครับแก
<laughs>
โอ้ยพี่น้องครับ
หนูว่าแล้วคือไปนำพี่ฝ้ายได้ปะพร้อมนอนนะ
ไม่ยังนี่ไม่ยังนี่พักกันถือกล่องยัง
มันกับว่าชัดปานใดแต่กับเบิ่ง
มาเบิ่ง
เฮ้ยป๋อมแปม
เบิ่งตุ๊กตาเน่า
แต่ว่าเบิ่งในกล่องนี่
น้องปุยได้ยินชื่ออยู่เด้พี่เป็ดให้พี่จะได้ตั้งให้
แต่ว่าชัดปานใดพี่น้อง
เอาฝากพี่น้องนะครับได้ทุกช่องนะครับ ได้อย่าลืมครับมือนี้เบิ่ง
บ
ฮอตดีทวีจากทางช่องฮอตดีลำเพื่อน Official นะครับ
โอ๊ย
คนท่ามทางท้อง
ว้ายพันทางพะนะ
โอ๊ย
โลกกับว่า
ไทยเนาะ
โลกกับว่าเถียกแม่พันทางพะนะ
เฮ้ยไม่เห็นชินจังเลยอ่ะ
ไม่เห็นจริงจังเลยอะ
วัดบอกว่าเข้า
อันเพิ่นสิลาประมาณสามมือเทื่อมาเฮ็ดงานสองมือเทื่อ
ผู้ใด
ก็เลยก็เลยได้เห็นนั่นโดนเทื่อบ่
บ่หมู่บ้านน่ะข้อยจอบ หมู่บ้านข้อยจอบเจ้าอยู่พี่
มือหนึ่งเดือนหนึ่งมีสามสิบมือ
แกน
เฮ็ดงานอยู่ประมาณสิบมือเออ
อีจังเฮ็ดงานสิบมือ
หยุดนะ
ต้องต้องใจ เพิ่นเด้อ
หยุดนะ
เข้าใจเพิ่นแน่
ลางานมาสั่นกูงานป่วย
บ่ได้ลางาน
คอยละทาจ้าว่าสัน
มันเป็นมือหยุดของเพิ่น
เอา เสียใสเสียใสกันเลย
มันหยุดมันตั้งวันหยุดอยู่แล้ว
หยุดยี่สิบวันทำงานสิบวัน
โอเคจบ
เอาเดือนนึงนั่นน่ะ
แมน
เอา
หยุดยี่สิบทำงานสิบวัน
เป็นลูกเจ้าสัวอะเนาะเขาทำยังไงก็ได้อะเนาะ
น้อง น้องจัง
แต่ว่าพวกนี้ไฟโคตรน่ากลัวจริงเขา
หยุดนะ
ของเขาจะสวย
กล่องจะเลยถึงอยาก
เอามันหนาจัดหลังเบอร์ไทยเร็ว
อย่ามาไทยไอ้เด้อ โอ้ย
เย่
เก้าเท่าไหร่เห็นเก้าเติม
เย่คลิปนั้นคนเบิ่งเจ้าหลายหลาย
คลิปใด
คลิปนั่นล่ะ
คลิปอันเขาบ่เลี้ยงล่ำบ่
แม่นเขาเลยว่า อัน อันพี่ฝ่ายนี่ล่ะแม่ฝ่ายนี่ล่ะเป็นคนอั่น
ไม่ใช่ฝ่ายก็ได้ว่า
แล่นขึ้นไปส่องเบิ่งอุ๋งอิ๋งมาเที่ยแรกแม่นบ่แย่เจ้าแล่นขึ้นไปส่องเบิ่งอีหลีบ่
เออ เออกันนี่แหละไม่ใช่ฝ่ายนี่แหล้ว
ไปผู้เดียว
นี่แหล้วก็แม่ตู้นี่แหล้ว
เพิ่นว่า นี่แล้วว่าซั่น
แม่นหยังพอโซน
โอ้ยแม่แม่ตู้
พี่ฝ้ายคือคนที่วิ่งไปส่องเบิ่งโอ้ส่องเบิ่ง
โอ๊ย
เออ
อีนี่มันคนบ้านเดียวกันกับข่อยเด้อนี่
ว่าไปรถละ ว่าไปรถละ
มาเด้อผู้ใดพี่น้องมาในร่วมบุญกฐิน
พี่ฝ้ายคือคนที่วิ่งขึ้นไปดูอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอกว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
ใช
FC ว่า
่
เนี่ย
บ่ธรรมดาอีหลี
เสียงมันหองดีอีหลี มันเศร้าเช็คมือนั่น
ตอดปัดขึ้นคุณ
เสียงมันพังว่าสั่น
เครื่องเล็กนั่งร้านสั้นสุดท้ายผมเนี่ยเสียงจะได้ไปขึ้นสูงสูงตัวเดียว
เออ
จังไหน FC ไปจื้อได้ว่าแล้วแล่นขึ้นไปพูดผู้แรก
บอเขาเจ้าจำสูตรได้
ก็ไม่ตู้นี่เราจำง่ายก็ดอก
บ่
เราจำง่ายคืออย่างนี้ตัว
เขาจำสัดส่วนได้
พี่น้องคะเดี๋ยวให้เขาบอกกันสามคนเขาจะเป็นผู้ทายเบื้องหลังเอง
เออ คนคนเห็นง่ายๆเห็นเราก็จังได้ก็จำได้รถ
อันนี้สัมภาษณ์ดินี่
คอยพูดเที่ยวอย่างนั่
พี่พี่ฝ้ายเป็นหูทิพย์นะ
ว่า
คนแรกเขาว่า
เออ
เนี่ย
ไม่รู้เลยมามาวันแรก
หูทิพย์อยู่แต่ว่ากล้องเราบ่ค่อยทิพย์ปานใดนี่นะแนวแนวบ่มัก
ที่ที่สวดภาวนาชัดหลังเบอร์โคตรทิพย์
โอ้ย
เดี๋ยว
บอกว่าเป็นตาหยานยังมาทายข่อยเด้อ
ให้
ปาดสามกล่องไปท่านกัน
ฮะ เออ
มาวันแรกแล่นขึ้นไปเบิ่งจน
ให้กันเอาเองนี่เดี๋ยว
แมน
ฮอดเดี๋ยวนี้
ไม่วันนั้นน่ะ ที่อุ๋งอิงมาวันแรกน่ะฝ้ายนิรุบลน่ะ
ปาด สามกล่องไปท่านกัน
คือ ขอบคุณค่ะเฮีย
แล้วตอนนี้ไฟโคตรน่ากลัวเลย
เอ
สาม้
ยกล้องเจ้าของจะได้มาทำลายเจ้าของครับแต่พี่น้อง
ให้มันภาพยนตร์
เอาถอดเขาสัมภาษณ์อยู่
อย่าอย่าคงไม่คิดว่าไทย
จกตาวเด้อ
เอาเอาเอาละ
หนูเด้อหนูอย่าง
บอคือมือนั่นน่ะ มือที่อุ๋งอิงมามือแรกฝ่ายนิรุบลกลางเต้นท์ฟังนั้น
ถือซะว่าเบิ่งหนังผีกันแล้วกันนะพี่น้องเอา
เล็กหน่อยกลางเต้นท์ในฟังนั้นแล้วบัดนี้โอ้บัดนี้กำลังสิจับพับขึ้นมาแต่งหน้าสิขึ้นร้องเพลง
เอาตัวนี้คือสวย ของผู้ใด
ครับ
บัดที่นี่ก็เลยอุ๋งอิงมา sound check ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบศิลปินหลายๆคนเนาะมาออดิชั่นเข้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมนครับ แทบจะทุกมือเลย
หนึ่งทุกวันเลยเนาะเฮียเนาะ
แทบจะทุกวันเลย แต่ก็
วันหนึ่งหลายคนด้วย
คนปกติเนาะผู้ใดมากกับธรรมดา
เป็นเรื่องปกติเราก็ไม่ได้สนใจ
ไม่ได้โดดเด่นไหม
แต่ว่าวันนั้นอุ๋งอิงมา
เนี่ย
พออุ๋งอิงมาปุ๊บ มันขึ้นแสงตะเวนจ้า
นั่น
อีนี่มันว่าดีแท้ค่อยว่า
นั่น คุณว่ามันง่อยเล็กนางลั่น
อีหลีแสงตะเวน
ห้อง
เอา
จ้
เสียงสูง
ซุมนี่แต่งหน้า
า
ได้ยินบ่ได้ยินนำเขาบ่
ซุมนี่ ซุมนี่แต่งหน้าจะว่าได้เศร้าแต่งเนาะ
แต่ยินแล้วเนาะ แต่ยินแล้วเนาะ
ผู้ใดมาลอง
จอดฟังบ่
เออเศร้าแต่งหน้า
เออ เศร้าแต่งหน้าก่อนเอ้า
ฝ่ายนี่บนจับพับอยู่จนว่างพับ เออ กูจังแต่งกันได้กูไปฟังก่อน
ปาด ก็เลยว่าเด็กหน่อยท่านไหนมาลองดีแท้อีหลี
มายืมซองสับลาบอยู่นี่แล้วนี่เป็นร้อย
คำแรก
เออถึง
เอาโอ้
อะโลอะโลอะ
อะไร
ยคนวานเนี่ย
โลเจาะเจาะอะโลเจาะเจาะโอ้
บ่แมนถิ่นไหมมันอยู่ตารางถิ่นไหม
บ้านเปิดบ้านเปิด
ของมันอ่ะ
โอ้ยมองรู้สึกกับรุ่นพื้
โอ้ยก็เอาทิมละโอ้ย
นางเอกทีมโทรศัพท์พี่น้อง
เคลียร์กันก็ได้
อีหยัง
มานี่
ถ่ายต่อ
ก็เลยก็เลยแลนขึ้นไปเบิงแลนขึ้นไปเบิง
ครับ
ตอนแรกน่ะ ตอนที่ยังไม่ไปเห็นอุ๋งอิงเนาะพูดถึงภาพแรกที่นึกขึ้นมาในหัว คิดว่าอย่างหน่อยอายุต้องพอข่อยบ่หน่อยก็หลาย
เสียงแน่น
บ่หลาย แล้วสัดส่วนหุ่นเฮินก็ต้องเป็นคนปอดใหญ่แบบนี้จังล่ำได้จังซี่นะ
อืม
ไปเห็นอุ๋งอิงผู้ซ้ำนี่ผู้ซ้ำนี่
เฮ็ดออปออยู่ติ
เฮ็ดว่าเปาะอยู่
มากับแม่สำนีบัดนี้
มากับแม่ใส่เสีย
นั่งเฮ็ดโจโลอยู่ไหม
สีขาวบ่
ใส่เสียเอ่อเขาเอ่นหยังใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงเอวสูงสีดำ
เออ
เบิ่งนางเอกเขา
เปียผมมาเอาเด็กหน่อยตัวนี้
คือจังสิไปส่งการบ้านคู่นยามวันหยุดใช่ไหม
เอ อ คือจังสิไปร้องเพลงงานวันเด็กโชว์โตจั่งสิแหม่พี่น้อง แล้วทีเนี้ย
อย่ามาทายหนูนะ
ยังว่าได้หนูปะนะ
บอสเป็นเป็นคนขึ้นไปสัมภาษณ์เพราะว่าช่วง
ของกระชับ
เออ
นั้นมันเป็นช่วงที่ใครมาออดิชั่นบอสจะเป็นคนสัมภาษณ์เอง
แม่นครับมาแทบจะทุกมื้อแต่ว่า
จ้ะ
แม่น
ก็บ่ค่อยมีผู้ใดโดดเด่น
พอบอสไปถาม
เผยความในใจนะคะ
อายุเท่าไรลูกสิบหกปีจ้า
ใช่
ป๊าดจนฉันว่าป๊า
ฝ่ายนี้ลูกบอลพ่ออยากล่าออกบ่ซื่อซะ
ด อีหลีไม่อยากย่าล่าออกไปเรียนล่ำใหม่อีหลี
ออมแอมออมแอมกลัวกล้องพี่ไฟมากตอนนี้
สิบหกปีค่ะ ไม่ต้องกลัว
กลัวมากเลย
นี่นะคะพี่น้อง
เออ
อีหลีแล้วว่าแล้ว
มันเป็นจุดเริ่มต้น
แล่นวางพับอืมวางพับแล่นเลย
แล้ววันนั้นน่ะ นอกเหนือจากพ่อยุทธบอสโจคนที่อยู่บนเวทีน่ะ
แม่นครับ
คนที่มายืนอยู่ข้างเวทีน่ะมีไม่เยอะ
และ
แต่
พอจะคลิปออกไป คนเบิงอยู่ในคลิป
แมน เขาเบิงหลาย
พูดเป็นเสียงเดียวกัน
เขาก็เลยมาสืบว่าคนที่ยืนอยู่ข้างเวทีชุดสีดำน่ะคือใคร
แม่ตัวนั่นแม่นไผ
แม่
เออ
แม่ละพ่อโซนกับมันคอยนี่ละพ่อโซนเอ้ย
นี่แหละค่ะพี่น้อง อีหลีที่ไปที่มานี่ผู้แรกเลยแล่นขึ้นไปเบิงลาลาร้องเพิ่นก็แล่นขึ้นไปเบิงคือกันค่ะ
ไข่เฮียต่อคอย
แล่นไปแล่นขึ้นไปเบิ่งว่าไม่ดังบ่น่ะนะไม่มันดังบ่มันมีปัญหาหรือเปล่า
เอาอีหลีดิจังหวะนั่นน่ะ
พูดแล้ว
สิตั้งหนาแล้วเพราะว่าพี่ร้องคอนเสิร์ตช่วงแรก
ไอ้พี่ฝ้ายเอากล้องพี่ฝ้ายมาจ่อหน้าพี่เปาให้หน่อย
นี่นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวหนูไปลงก่อนค่ะ คนถ่ายหลายๆคลิปนี่พี่น้องมาเบิ่งคลิปหนูนะคะขอบคุณพี่ไฟค่ะ
อันไหนมานี่ก่อน
เบิ่งเบิ่งจนท้ายจนเคสแตกเบิ่ง บ่แม่น
บ่แม่นเคสได้อพี่
น้อง
ปืนหลังได้ดิ
คนอีหลีผู้ดีอยู่เด้แต่ว่าอยู่ในกล่องนี่แม่มึงเนี่ย
ลงก่อนค่ะลงก่อนค่ะ
กล้องพี่ฝ้ายโคตรน่ากลัวเลย
อย่าสื่อเด้อสิค่ะโปรแม่.